ในวัยชรา สิ่งหนึ่งที่เรามักมองข้าม แต่มีผลอย่างใหญ่หลวงต่อชีวิตก็คือ อาหาร ทุกคำที่เรากินเข้าไป ไม่ใช่เพียงเพื่อดับความหิว แต่คือสิ่งที่หล่อเลี้ยงร่างกายและใจ หากกินถูก กินอบสมบูรณ์ ก็เป็นเหมือนยารักษา ทำให้กายแข็งแรง ใจสงบ แต่ถ้ากินผิด กินโดยไม่รู้เท่าทัน ก็กลายเป็นยาพิษที่ค่อยๆบั่นทอนทั้งสุขภาพและความสงบในชีวิต ผู้สูงอายุหลายคนล้มป่วย ไม่ใช่เพราะโรคร้ายแรงที่มาจู่โจมเพียงอย่างเดียว แต่เพราะอาหารที่กินอยู่ทุกวัน อาหารที่คุ้นเคย จนคิดว่าไม่มีอันตราย แท้จริงกลับเป็นตัวการที่ทำให้ร่างกายทรุดโทรมเร็วกว่าที่ควร และกลายเป็นภาระให้ลูกหลานอย่างไม่รู้ตัว พระธรรมสอนว่า ร่างกายนี้เป็นเพียงที่พักชั่วคราว เราจึงควรดูแลมันด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่ด้วยความประมาท อาหารบางอย่าง แม้จะอร่อย แม้จะกินกันมานาน แต่ถ้าไม่รู้เท่าทัน ก็อาจกลายเป็นเหตุแห่งความทุกข์ในบั้นปลาย วันนี้เราจะมานั่งคุยกันถึงอาหารและเครื่องดื่มบางอย่าง ที่ผู้สูงอายุกินแล้วเสี่ยงต่อการเจ็บป่วยหนัก เพื่อให้เราได้รู้เท่าทัน และเลือกสิ่งที่พอดี เหมาะสม เพื่อให้ชีวิตช่วงปลายทางยังคงสงบ เบาสบาย และไม่เป็นภาระใคร สวัสดีครับ นี่คือช่องสัจธรรมยามชรา พื้นที่เล็กๆสำหรับผู้สูงอายุที่เราจะมานั่งคุยกันด้วยภาษาธรรม ฟังเรื่องราวจริง ฟังข้อคิดง่ายๆ ที่อาจเปลี่ยนวิธีมองชีวิต และทำให้หัวใจเบาสบายกว่าที่เคย เมื่อเราพูดถึงอาหารที่คนแก่ชอบรับประทาน หลายอย่างเป็นสิ่งที่เรากินกันมาตั้งแต่สมัยหนุ่มสาว จนเคยชินว่ามันไม่เป็นไร แต่ในความจริงนั้น ร่างกายของเรามิได้เหมือนเดิม เมื่อเข้าสู่วัยชรา กำลังของอวัยวะภายในทั้งหลายก็ทรุดโทรมลงตามกาลเวลา ตับไม่แข็งแรงเท่าเดิม ไตก็ทำงานหนักขึ้น หัวใจเองก็อ่อนแรงกว่าวัยหนุ่มสาว สิ่งที่เคยกินแล้วไม่เป็นอะไรในอดีต วันนี้อาจกลายเป็นพิษที่ร่างกายเราสู้ไม่ไหวแล้ว หนึ่งในอาหารที่น่ากลัวที่สุดสำหรับผู้สูงอายุก็คืออาหารดิบหรือสุกๆดิบๆ คนแก่จำนวนไม่น้อยยังคงชอบกินลาบดิบ ปลาร้าดิบ ก้อยเนื้อดิบ กุ้งแช่น้ำปลา หรือแม้กระทั่งไข่ลวกที่ไม่สุกดี เราอาจจะบอกกับตัวเองว่า ก็เคยกินมาตั้งแต่สมัยหนุ่มๆ ไม่เห็นเป็นอะไรเลย แต่ความจริงก็คือ ตอนนั้นร่างกายแข็งแรง ภูมิคุ้มกันยังดี เลือดลมยังแรง ต่อให้มีเชื้อโรคเข้ามาบ้าง ร่างกายก็พอจะต้านทานได้ แต่ในวันนี้ไม่ใช่อีกแล้ว อาหารดิบคือแหล่งรวมของเชื้อโรคและพยาธิที่ตาเราไม่เห็น ไม่ว่าจะเป็นเชื้อที่ทำให้ท้องร่วง เชื้อที่ทำให้ติดเชื้อในกระแสเลือด หรือพยาธิที่ไปฝังตัวอยู่ในลำไส้ ในเนื้อเยื่อ และค่อยๆทำให้ร่างกายเราอ่อนแอลง คนแก่เมื่อรับเชื้อเพียงเล็กน้อย ก็มักป่วยหนัก เพราะภูมิคุ้มกันไม่แข็งแรงเหมือนเดิม หลายครั้งที่เราเห็นข่าวว่าผู้สูงอายุท้องเสียจนต้องเข้าโรงพยาบาล ก็เพราะอาหารดิบเหล่านี้ทั้งนั้น ผมเคยได้ยินเรื่องคุณตาคนหนึ่ง อายุเจ็ดสิบกว่า ชอบกินก้อยปลาดิบทุกเวนบอกว่ากินมาตั้งแต่สมัยหนุ่มไม่เคยเป็นอะไร วันหนึ่งก็ท้องเสียอย่างรุนแรง ถ่ายไม่หยุดจนร่างกายขาดน้ำ ความดันตก ต้องหามส่งโรงพยาบาล หมอตรวจพบว่ามีเชื้อในเลือดแล้ว อันตรายถึงชีวิต ญาติญาติถึงกับตกใจว่าไม่คิดว่ากินของเล็กๆน้อยๆ จะทำให้หนักได้ขนาดนี้ นี่แหละคือสิ่งที่เรียกว่าอันตรายที่ซ่อนอยู่ ในธรรมะ พระพุทธองค์เคยตรัสว่า ใจของเราก็เหมือนอาหาร ถ้าไม่สุกงอมด้วยปัญญาก็เป็นอันตราย เหมือนอาหารที่ไม่สุกก็เต็มไปด้วยพิษภัย ใจที่ยังดิบยังไม่ผ่านการอบรม ก็พร้อมจะถูกกิเลสครอบงำ ก่อให้เกิดทุกข์ เช่นเดียวกับอาหารดิบที่เต็มไปด้วยเชื้อโรค ถ้าเรายังหลงติดรสชาติโดยไม่เห็นภัย ก็เหมือนคนที่กินก้อย กินปลาดิบด้วยความเพลิดเพลิน แต่ไม่รู้ว่าพิษร้ายกำลังค่อยๆเข้ามาในร่างกาย ผู้สูงอายุบางคนยังเถียงว่า ก็เห็นลูกหลานสมัยนี้ก็กินเหมือนกัน ไม่เห็นเป็นอะไร แต่เราลืมไปว่า ลูกหลานยังหนุ่มสาว กำลังเขายังดี เหมือนต้นไม้ใหญ่ที่รากยังแข็งแรง ต่อให้พายุพัดมาก็ยังยืนอยู่ได้ แต่ต้นไม้แก่ที่รากเริ่มผุ ต่อให้ลมไม่แรงนัก ก็ล้มลงง่ายๆ ร่างกายของคนแก่ก็เช่นเดียวกัน เชื้อเพียงเล็กน้อยก็ทำให้เจ็บหนักได้ ธรรมชาติของคนแก่ยังมีอีกอย่างหนึ่ง คือเวลาป่วยแล้วไม่หายเร็วเหมือนก่อน คนหนุ่มสาวท้องเสียสองสามวันก็กลับมาแข็งแรง แต่ผู้สูงอายุท้องเสียเพียงครั้งเดียว ร่างกายอาจอ่อนแรงไปเป็นเดือน บางคนถึงขั้นต้องนอนติดเตียง เพราะร่างกายไม่สามารถฟื้นคืนเหมือนเดิมได้อีกแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้คือ อย่าหลงติดในรสชาติของอาหารดิบที่เคยอร่อย แต่ให้เห็นภัยที่ซ่อนอยู่แทน ความสุขเล็กน้อยที่ปลายลิ้น ไม่คุ้มกับความทุกข์ใหญ่ที่จะเกิดกับกายใจ พระพุทธองค์จึงสอนให้เรามีสติในทุกคำที่กิน ให้ถามตัวเองว่า สิ่งนี้มีประโยชน์จริงหรือไม่ สิ่งนี้จะทำให้กายใจเราแข็งแรงหรือไม่ ถ้าไม่ก็ควรหลีกเลี่ยง
ลองสังเกตง่ายๆ เวลาที่เราเลือกกินอาหารที่สุก สะอาด ร่างกายก็สบาย ไม่ปวดท้อง ไม่ถ่าย ไม่ต้องให้ลูกหลานพาไปโรงพยาบาล แต่ถ้าวันไหนเผลอกินอาหารดิบ พอป่วยขึ้นมา ลูกหลานก็ต้องลำบากใจ ต้องลางานพาไปหาหมอ ต้องนั่งเฝ้าเป็นห่วง ทั้งที่จริงๆ ปัญหานี้หลีกเลี่ยงได้ ถ้าเราเพียงแค่ไม่ตามใจปาก ดังนั้น บทเรียนข้อแรกที่ผู้สูงอายุควรจำไว้ให้ขึ้นใจคือ อาหารดิบไม่ใช่เพื่อน แต่เป็นภัย รสชาติที่อร่อยชั่วครู่ ไม่คุ้มกับความเจ็บป่วยยาวนานในบั้นปลายชีวิต การรู้จักหลีกเลี่ยงเสียตั้งแต่วันนี้ คือการรักษาทั้งสุขภาพของตนเอง และรักษาความเบาสบายให้ลูกหลานด้วย
ถัดจากอาหารดิบที่เป็นอันตราย อีกสิ่งหนึ่งที่ผู้สูงอายุจำนวนไม่น้อยนิยมกิน และมักมองข้ามภัยก็คือ อาหารหมักดองพื้นบ้าน ไม่ว่าจะเป็นหน่อไม้ดอง ปลาร้า ปลาส้ม ผักดอง หรือของหมักทั้งหลาย หลายคนติดรสชาติเหล่านี้ เพราะกินกันมาตั้งแต่เด็ก กินกับข้าวก็อร่อย กินกับข้าวเหนียวก็คล่อง จนรู้สึกว่าถ้าไม่มีของดองของหมักบนโต๊ะ เหมือนขาดอะไรไป แต่สิ่งที่เรามองไม่เห็นก็คือ ภัยร้ายที่ซ่อนอยู่ในอาหารเหล่านี้ อาหารหมักดองส่วนใหญ่มีเกลืออยู่ในปริมาณสูงมาก เพราะการหมักต้องอาศัยเกลือช่วยถนอมให้อยู่นานๆ เกลือที่มากเกินไปนั้น เมื่อเข้าสู่ร่างกาย จะทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้น หัวใจทำงานหนักขึ้น ไตก็ต้องกรองเกลือมากเกินไป จนทำให้ไตเสื่อมเร็ว คนหนุ่มสาวบางทีอาจยังทนได้ แต่สำหรับผู้สูงอายุที่ไตทรุดโทรมลงแล้ว การกินของหมักดองบ่อยๆ ก็เท่ากับเร่งให้ไตพังเร็วขึ้น ไม่เพียงแต่เกลือเท่านั้น การหมักดองยังอาจมีเชื้อโรคที่แอบแฝงอยู่ บางชนิดเป็นเชื้อร้ายแรงอย่างโบทูลินัมที่หมอพูดถึงกัน มันคือเชื้อพิษที่ทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแรง กินเข้าไปแล้วเริ่มจากแขนขาไม่มีแรง ปากก็พูดไม่ชัด สุดท้ายไปกดการหายใจจนเสียชีวิตได้ บางครั้งแค่ช้อนสองช้อนของหน่อไม้ดองที่หมักไม่สะอาด ก็เพียงพอให้เกิดอาการหนักแล้ว แต่เพราะเรากินกันจนเคยชิน จึงไม่รู้ว่ามีอะไรซ่อนอยู่ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องไกลตัว ผมเคยได้ยินว่าที่หมู่บ้านหนึ่งมีผู้สูงอายุหลายคนกินหน่อไม้ดองที่หมักเอง ไม่กี่ชั่วโมงถัดมาก็มีอาการอาเจียน แขนขาไม่มีแรง ต้องหามส่งโรงพยาบาลพร้อมกันทีเดียว ญาติญาติต่างก็ตกใจ เพราะของที่กินกันมาตลอดกลับกลายเป็นพิษขึ้นมาในวันนั้นเอง นี่แหละคือสิ่งที่พระพุทธองค์สอนไว้ว่า สิ่งทั้งหลายไม่ควรประมาท ของที่เรากินจนเคยชิน หากไม่รู้เท่าทัน ก็เป็นภัยได้
นอกจากเชื้อร้ายแล้ว อาหารหมักดองยังเต็มไปด้วยสารที่สะสมในร่างกาย เช่น ไนเตรต ไนไตรท์ ซึ่งเกิดจากกระบวนการหมัก หากสะสมมากๆ ก็เสี่ยงต่อการเป็นมะเร็ง โดยเฉพาะมะเร็งกระเพาะอาหาร ผู้สูงอายุที่ร่างกายอ่อนแออยู่แล้ว จึงเสี่ยงมากกว่าคนหนุ่มสาว แล้วทำไมคนแก่เรายังติดกินของพวกนี้อยู่ คำตอบก็เพราะความเคยชินและความติดรส รสเค็มจัด รสเปรี้ยวจัด รสเฉพาะของปลาร้า หน่อไม้ดอง ทำให้เรารู้สึกเจริญอาหาร แต่เบื้องหลังความเจริญอาหารนั้น คือการสะสมของพิษที่เรามองไม่เห็น เหมือนกับใจที่ถูกกิเลสหมักหมม ถ้าไม่ชำระด้วยสติก็กลายเป็นเชื้อร้ายทำลายใจ พระธรรมสอนว่ากิเลสเปรียบเหมือนของหมักหมม ถ้าไม่รู้จักระบาย ไม่รู้จักทำให้สะอาด ก็จะบูดเน่าและกลายเป็นพิษ อาหารหมักดองก็เช่นเดียวกัน ถ้าเรายังกินบ่อยๆ โดยไม่รู้จักเลือก ไม่รู้จักพอดี ร่างกายก็จะเต็มไปด้วยของเสีย เหมือนใจที่หมักหมมจนมืดมน ผู้สูงอายุบางคนอาจคิดว่า แค่กินนิดหน่อยคงไม่เป็นไร แต่สิ่งที่น่ากลัวคือ เรามักไม่ได้กินแค่ครั้งเดียว แต่กินสะสมไปเรื่อยๆ ทุกวัน ทุกสัปดาห์ จนร่างกายไม่สามารถทนต่อพิษที่สะสมได้อีกต่อไป และนั่นคือวันที่โรคภัยถามหา ธรรมชาติของร่างกายเมื่อแก่ชราแล้ว ก็เปราะบางเหมือนภาชนะดินเผา ใช้ไปนานๆก็แตกร้าวง่าย หากเรายังเอาของหมักดองที่เต็มไปด้วยเกลือและเชื้อโรคใส่เข้าไปเรื่อยๆ ก็เหมือนเอาน้ำกรดไปกรอกลงในภาชนะที่ร้าวอยู่แล้ว สุดท้ายก็แตกง่ายยิ่งกว่าเดิม ดังนั้นสิ่งที่ผู้สูงอายุควรทำไม่ใช่เลิกกินทุกอย่างจนชีวิตไม่มีรสชาติ แต่คือการรู้จักพอดี เลือกกินเฉพาะที่สะอาด ปรุงให้สุก และไม่กินบ่อยจนเกินไป ถ้าลูกหลานซื้อปลาร้ามา ก็เอามาต้มให้สุกก่อน ถ้าจะกินหน่อไม้ดอง ก็เลือกที่ผ่านการต้ม ไม่หมักเองแบบไม่สะอาด และที่สำคัญที่สุดคือ กินให้น้อย ไม่กินทุกวัน เพราะในที่สุดแล้ว สิ่งที่พระพุทธองค์สอนไว้คือ มัชฌิมาปฏิปทา ทางสายกลาง กินไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไป เลือกสิ่งที่เป็นประโยชน์ ละสิ่งที่เป็นโทษ เมื่อทำได้เช่นนี้ สุขภาพของผู้สูงอายุก็จะไม่ถูกบั่นทอนด้วยสิ่งที่เราชอบปาก แต่เป็นสิ่งที่ทำร้ายกาย อาหารหมักดองอาจอร่อยเพียงชั่วครู่ แต่โรคภัยจากมันสามารถทำให้เราทุกข์ยาวนาน การรู้จักวางความอยากในรสชาติ และเห็นภัยในสิ่งที่เราคุ้นเคย คือหนทางที่จะทำให้ชีวิตบั้นปลายไม่ทรุดโทรมและไม่เป็นภาระลูกหลาน
อีกสิ่งหนึ่งที่ผู้สูงอายุในบ้านเรามักทำจนเป็นเรื่องปกติ แต่แท้จริงแล้วเป็นภัยเงียบที่ซ่อนอยู่ ก็คือการกินอาหารค้างคืน อุ่นซ้ำแล้วซ้ำอีก คนแก่หลายบ้านมักมีนิสัยกินข้าวไม่หมด แล้วเก็บไว้พรุ่งนี้อุ่นใหม่ บางทีกินเหลืออีกก็เก็บต่อไปอีกวัน อุ่นซ้ำครั้งแล้วครั้งเล่า เพราะเสียดายไม่อยากทิ้งอาหาร คิดว่าก็ยังพอกินได้ไม่เห็นเป็นอะไร แต่ความจริงแล้วอันตรายซ่อนอยู่ตรงนี้อย่างชัดเจน อาหารที่เก็บค้างคืน โดยเฉพาะถ้าเก็บไม่ถูกวิธี หรือได้ไม่แช่ตู้เย็นให้เหมาะสม จะกลายเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของเชื้อโรคทันที แรกๆ เรามองไม่เห็น ไม่มีกลิ่น ไม่มีรสเปลี่ยน แต่ในความจริง เชื้อโรคจำนวนมหาศาลกำลังขยายตัวอยู่ในนั้น ไม่ว่าจะเป็นเชื้อ อี โคไล อี โคไล หรือ Staphylococcus ซึ่งฟังชื่ออาจจำยาก แต่พูดง่ายๆ คือ มันเป็นเชื้อที่ทำให้เกิดอาหารเป็นพิษ ท้องเสีย อาเจียน ปวดท้องอย่างรุนแรง และบางรายถึงขั้นต้องนอนโรงพยาบาล ผู้สูงอายุเมื่อร่างกายทรุดโทรมแล้ว ยิ่งรับเชื้อโรคเพียงเล็กน้อย ก็ทำให้เจ็บหนักได้ เพราะภูมิคุ้มกันไม่แข็งแรงเหมือนวัยหนุ่มสาว อาหารที่ลูกหลานกินแล้วไม่เป็นไร แต่พอผู้สูงอายุกินเข้าไป อาจกลายเป็นการทรมานอย่างใหญ่หลวง มีคุณยายคนหนึ่งในหมู่บ้าน กินแกงที่เก็บค้างคืนไว้สามวัน อุ่นซ้ำทุกเช้าเย็น คิดว่าไม่เป็นไร สุดท้ายท้องเสียรุนแรง จนร่างกายอ่อนแรง ต้องนอนโรงพยาบาลหลายสัปดาห์ ญาติญาติบอกว่าไม่คิดว่าของที่เรากินมาตั้งนานจะอันตรายได้ถึงเพียงนี้ นี่คือความจริงที่ผู้สูงอายุจำนวนมากอย่างมองข้าม บางครั้งแม้เราจะอุ่นอาหารซ้ำจนเดือด เชื้อโรคบางชนิดก็ไม่ได้ตายหมดไป เพราะมันสร้างสารพิษเอาไว้แล้ว สารพิษเหล่านี้ทนความร้อนได้ ต่อให้เราต้มจนร้อนแค่ไหน มันก็ยังคงอยู่ในอาหารเหมือนเดิม เมื่อกินเข้าไปก็ยังป่วยหนักได้อยู่ดี ตรงนี้เองที่ทำให้การอุ่นซ้ำไม่ใช่คำตอบ หากอาหารไม่สะอาดตั้งแต่แรก ต่อให้ต้มใหม่ก็ไม่ได้ปลอดภัยเสมอไป ที่สำคัญ การกินอาหารค้างคืนบ่อยๆ ยังทำให้ร่างกายสะสมสารที่เปลี่ยนแปลงไปจากอาหารเมื่อเก็บไว้นาน เช่น สารไนโตรซามีน ซึ่งเป็นสารก่อมะเร็ง เกิดจากการที่อาหารโปรตีนบางชนิดถูกเก็บไว้นานๆ แล้วอุ่นซ้ำ จนสารเปลี่ยนรูปไปเรื่อยๆ การกินทีละเล็กทีละน้อยทุกวัน เหมือนหยดน้ำลงบนหิน สุดท้ายก็กลายเป็นโรคใหญ่ได้ในบั้นปลายชีวิต
ในทางธรรมะ อาหารค้างคืนที่หมักหมมจนเสีย เปรียบได้กับใจที่ยังเก็บเรื่องเก่าๆไม่ยอมปล่อยวาง เราอาจจะคิดว่าก็เรื่องเล็กน้อยไม่เป็นไร แต่เมื่อเก็บไว้นานๆ เรื่องเก่าที่ไม่ได้สะสางก็หมักหมมเหมือนอาหารค้างคืน จนกลายเป็นพิษในใจทำให้เราทุกข์โดยไม่รู้ตัว ฉันใดก็ฉันนั้น อาหารที่เหลือถ้าเก็บไว้นานๆ ก็หมักหมมเป็นพิษกับกายเช่นกัน ดังนั้นผู้สูงอายุควรเรียนรู้ที่จะวางความเสียดายลงเสียบ้าง อย่าคิดว่าอาหารทุกคำต้องกินให้หมดแม้จะไม่ปลอดภัย การรู้จักทิ้งอาหารที่เสี่ยง เป็นการรักษาชีวิต รักษาสุขภาพของตัวเอง พระพุทธองค์ตรัสว่า ความประมาทเป็นทางแห่งความตาย การคิดว่าอาหารค้างคืนไม่เป็นไร คือความประมาทที่พาเราไปสู่โรคภัยโดยไม่รู้ตัว ถ้าจะเก็บอาหารจริงๆ ก็ควรเก็บให้ถูกวิธี ใส่ภาชนะสะอาด แช่เย็นให้เหมาะ และไม่ควรเก็บเกินหนึ่งวัน ถ้าอุ่นซ้ำก็ควรกินให้หมด อย่าเก็บต่อไปอีก เพราะยิ่งนานเท่าไหร่ เชื้อโรคก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้น และอย่าลืมว่าร่างกายผู้สูงอายุไม่ได้เหมือนเดิมอีกแล้ว อะไรที่ลูกหลานทนได้ เราอาจไม่ทนไหว การกินอาหารที่สดใหม่ สะอาด แม้อาจต้องเสียเวลาเล็กน้อยในการทำใหม่ แต่ก็คือการสร้างความปลอดภัยให้ชีวิตบั้นปลาย ไม่ต้องเจ็บป่วย ไม่ต้องนอนโรงพยาบาล และไม่ต้องทำให้ลูกหลานลำบากเพราะความเสียดายของเรา ดังนั้นผู้สูงอายุทั้งหลายควรจำไว้ว่า อาหารค้างคืนไม่ใช่ความประหยัด แต่คือความเสี่ยง การรู้จักปล่อยวางความเสียดายในเรื่องเล็กๆ เช่นอาหารที่เหลือ คือการฝึกใจให้ปล่อยวางสิ่งใหญ่ๆได้เช่นกัน และนี่แหละคือหนทางที่จะทำให้กายใจเบาสบาย ไม่ทรุดโทรมเพราะโรคภัย และไม่เป็นภาระของใคร อีกสิ่งหนึ่งที่ผู้สูงอายุหลายคนยังติดอยู่จนเลิกไม่ได้ ก็คือการดื่มเครื่องดื่มที่กระตุ้นร่างกายเกินไป ไม่ว่าจะเป็นกาแฟเข้มๆ วันละหลายแก้ว ชาเข้มข้น หรือแม้กระทั่งน้ำอัดลมหวานๆ ที่บางคนดื่มแทนน้ำเปล่า เราอาจจะคิดว่าของพวกนี้ช่วยให้สดชื่น ทำให้ตาสว่างไม่ง่วง แต่แท้จริงแล้วเบื้องหลังความสดชื่นชั่วคราวนั้น คือภัยเงียบที่กำลังบั่นทอนสุขภาพเราไปทีละน้อย กาแฟและชาเข้มๆ มีสารที่เรียกว่าคาเฟอีน แคเฟอีน ซึ่งเป็นตัวกระตุ้นระบบประสาท ทำให้เรารู้สึกตื่นตัว หัวใจเต้นเร็วขึ้น ความดันสูงขึ้น สำหรับคนหนุ่มสาวอาจไม่เป็นไรนัก แต่สำหรับผู้สูงอายุที่หัวใจอ่อนแรงอยู่แล้ว คาเฟอีนอาจทำให้เกิดอาการใจสั่น หัวใจเต้นผิดจังหวะ บางคนถึงขั้นเป็นลมหมดสติ หรือต้องเข้าโรงพยาบาลเพราะหัวใจทำงานหนักเกินไป ยิ่งไปกว่านั้น คาเฟอีนยังทำให้แคลเซียมในกระดูกถูกขับออกมากับปัสสาวะมากขึ้น ซึ่งหมายความว่าถ้าดื่มกาแฟเข้มๆ หรือชาเข้มๆ บ่อยๆ กระดูกก็จะบางลงเรื่อยๆ จนเกิดภาวะที่หมอเรียกว่ากระดูกพรุน หรือพูดให้ง่ายๆก็คือ กระดูกเปราะ หกล้มนิดเดียวก็หัก บางคนหักถึงขั้นต้องนอนติดเตียง และเมื่อคนแก่ต้องนอนนานๆ ก็เกิดแผลกดทับ ติดเชื้อ และท้ายที่สุดก็นำไปสู่การเสียชีวิตได้ นี่คือผลที่เชื่อมโยงกันอย่างเงียบๆ จากการดื่มกาแฟหรือชาเข้มเกินไป ส่วนเครื่องดื่มอีกประเภทที่ผู้สูงอายุหลายคนชอบคือ น้ำอัดลม บางคนบอกว่าดื่มแล้วมันชื่นใจ แก้เลี่ยน แก้ร้อน แต่ในความจริง น้ำอัดลมเต็มไปด้วยน้ำตาลในปริมาณมหาศาล น้ำตาลเหล่านี้เมื่อเข้าสู่ร่างกาย จะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นทันที เป็นสาเหตุของโรคเบาหวาน และเมื่อเป็นเบาหวานแล้ว โรคอื่นๆ ก็ตามมาเป็นพรวน ไม่ว่าจะเป็นความดันสูง โรคหัวใจ โรคไต และโรคหลอดเลือดตีบ มีคุณตาคนหนึ่งที่ผมเคยได้ยินเรื่องมา คุณตาชอบดื่มน้ำอัดลมทุกมื้อ บอกว่ากินข้าวไม่ลงถ้าไม่ดื่มน้ำอัดลม พออายุ เจ็ดสิบ โรคเบาหวานก็ถามหา ตาต้องเจ็บปวดกับแผลที่เท้าไม่หายสักที หมอบอกว่าเป็นเพราะเส้นเลือดตีบจากเบาหวาน สุดท้ายต้องถูกตัดขา ลูกหลานก็ลำบากใจ เพราะทุกอย่างเริ่มมาจากน้ำอัดลมที่คิดว่าแค่ช่วยให้ชื่นใจเท่านั้นเอง ในทางธรรมะ พระพุทธองค์สอนว่า ความสุขที่ได้จากสิ่งกระตุ้นภายนอกเป็นสุขเพียงชั่วครู่ แต่ทุกข์ที่ตามมานั้นยาวนาน การดื่มกาแฟ ชา หรือเครื่องดื่มหวานๆก็เป็นเช่นนั้น เราอาจได้สุขเพียงชั่วครู่ที่สดชื่น แต่สิ่งที่ตามมาคือโรคภัยที่กินเวลายาวนานในชีวิต เมื่อกายทุกข์ใจก็ยิ่งทุกข์ และลูกหลานก็ต้องพลอยทุกข์ไปด้วย ผู้สูงอายุหลายคนอาจเถียงว่า ถ้าไม่ดื่มกาแฟจะไม่ตาสว่าง ถ้าไม่ดื่มน้ำอัดลมจะไม่ชื่นใจ แต่นี่แหละคือความติดที่พระพุทธองค์เรียกว่า อุปาทาน คือการยึดมั่นถือมั่นกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง จนทำให้ใจไม่สงบ หากเราฝึกวาง ฝึกลดลงทีละน้อย ใจก็จะค่อยๆเป็นอิสระ เราจะพบว่าน้ำเปล่าสะอาดก็ชื่นใจได้ กินผลไม้สดๆก็สดชื่นได้ โดยไม่ต้องอาศัยน้ำตาลหรือคาเฟอีน ดังนั้นทางออกไม่ใช่การห้ามดื่มเสียทีเดียว แต่คือการรู้จักพอดี ดื่มกาแฟอ่อนๆวันละแก้วก็ยังได้ ดื่มชาอ่อนๆบ้างก็ไม่ผิด แต่ต้องไม่ถึงกับติดจนวันไหนไม่ได้ดื่มแล้วหงุดหงิด หรือต้องดื่มน้ำอัดลมแทนน้ำเปล่าเป็นประจำ การรู้จักเลือก รู้จักพอดี นั่นแหละคือการเดินทางสายกลางที่ทำให้ร่างกายสงบ ใจสงบ และไม่ต้องสร้างภาระให้ลูกหลาน เพราะในที่สุดแล้ว ความสุขของผู้สูงอายุไม่ได้อยู่ที่การได้ดื่มสิ่งที่อยาก แต่คือการมีสุขภาพที่แข็งแรงพอที่จะอยู่กับลูกหลานอย่างสงบ ไม่ต้องนอนโรงพยาบาล ไม่ต้องให้ใครมานั่งเฝ้าอย่างกังวลใจ พระพุทธองค์ตรัสว่า สุขอื่นใดยิ่งกว่าความสงบไม่มี การเลือกดื่มให้ถูก เลือกให้พอดี คือการสร้างความสงบให้กับชีวิตบั้นปลายอย่างแท้จริง เมื่อเรามองย้อนกลับไปในทั้งห้าตอนที่ผ่านมา จะเห็นภาพชัดเจนว่า อาหารและเครื่องดื่มที่เรากินอยู่ทุกวัน ไม่ใช่เรื่องเล็กเลย สิ่งที่เราคิดว่าอร่อย เคยกินมาตลอดไม่เห็นเป็นอะไร กลับเป็นสิ่งที่ทำร้ายสุขภาพเราโดยไม่รู้ตัว อาหารดิบหรือสุกๆดิบๆ เต็มไปด้วยเชื้อโรคและพยาธิที่ร่างกายผู้สูงอายุสู้ไม่ไหว อาหารหมักดองพื้นบ้านที่เคยคุ้น ก็แอบซ่อนเกลือและเชื้อร้ายที่ทำให้ไต หัวใจ และกล้ามเนื้อทรุดเร็วขึ้น อาหารที่ใส่ผงชูรสหรือปรุงรสมากเกินไปทำให้ไตทำงานหนัก หัวใจเต้นผิดจังหวะ และยิ่งทำให้เราติดรสจนไม่รู้จักพอ อาหารค้างคืนที่อุ่นซ้ำไปมา ก็กลายเป็นบ่อเกิดของเชื้อโรคที่ไม่ตายด้วยไฟ และสะสมสารก่อโรคในร่างกายทีละเล็กทีละน้อย และเครื่องดื่มที่กระตุ้นเกินไป ทั้งกาแฟเข้ม ชาเข้ม หรือน้ำอัดลมหวานๆ ก็ทำให้หัวใจทำงานหนักขึ้น กระดูกเปราะลง และโรคภัยตามมาเป็นแถว เมื่อรวมเข้าด้วยกัน สิ่งเหล่านี้ไม่เพียงทำให้เราป่วย แต่ยังทำให้ชีวิตบั้นปลายต้องอยู่กับความทุกข์ ต้องนอนโรงพยาบาล ต้องให้ลูกหลานคอยพาไปหาหมอ เป็นภาระทั้งกายและใจแก่ทุกฝ่าย พระพุทธองค์สอนว่า สุขภาพดีไม่ได้เกิดจากโชค แต่เกิดจากการไม่ประมาทในทุกวัน อาหารทุกคำคือเหตุแห่งผล ถ้าเลือกผิด ผลย่อมเป็นทุกข์ ถ้าเลือกถูก ผลย่อมเป็นสุข การรู้จักเลือกกินด้วยสติ กินพอดี กินสิ่งที่สะอาด และหลีกเลี่ยงสิ่งที่เป็นพิษ นั่นคือการสร้างบุญให้กับตนเอง และเป็นการมอบความเบาสบายให้ลูกหลานโดยไม่ต้องร้องขอ ในที่สุดแล้ว ความสุขในบั้นปลายไม่ได้อยู่ที่ว่าเราได้กินของอร่อยแค่ไหน แต่อยู่ที่ว่าเรามีร่างกายที่แข็งแรงพอจะนั่งยิ้ม พูดคุย และมองลูกหลานด้วยใจสงบได้มากเพียงใด เพราะความสุขที่ยั่งยืนที่สุดของคนแก่ ไม่ใช่รสอร่อยชั่วครู่ แต่คือการได้ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่โดยไม่เป็นภาระ และจากไปอย่างสงบ เย็นและเป็นที่รักของลูกหลาน วันนี้ขอจบเรื่องราวไว้เพียงเท่านี้ครับ แล้วเราจะได้พบกันใหม่ในคลิปหน้า ก่อนจากกัน ข้าพเจ้าอยากฝากถ้อยคำหนึ่งไว้กลางใจทุกท่านว่า ทุกเรื่องราวคือธรรมะ หากเราเปิดใจฟังด้วยหัวใจที่สงบ